เคย ได้ยินได้ฟังจากสื่อนะครับ โดยเฉพาะ วิทยุตอนเย็น ดวงอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเวลาก็ต้องเดินขึ้นไปนะครับเป็นทางลาดสูงพอสมควร ต้องเดินขึ้นเนิน สูงพอสมควร เหนื่อยกันเลยครับ เอาละครับเพื่อพิสูจน์ เราต้องทนเหนื่อย เอ
เดี๋ยวป้าลงไปถ่ายรูปให้
นี่คือแหลมพรหมเทพ ที่ได้ชื่อว่าเป็นส่วนที่เป็นแผ่นดิน ถ้าวัดตามเส้น ของ ตะวันออกตะวันตก ดินแดนตรงนี้เป็นแหลมที่ยื่นออกมาในทะเล ไกลที่สุดก็เลยใช้จุดนี้เป็นจุดวัด ดวงอาทิตย์ตกดินของประเทศไทย ขณะนี้เวลา ยังไม่ถึงหกโมงนะครับ ก็ยังเหลืออีกเวลาเกือบ ชั่วโมงถึงจะตกดิน ขณะนี้ก็มีพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับแวะมา คอยดูพระอาทิตย์ ตกดิน ที่แหลมพรหมเทพ ก็เป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ไม่ไกลภูเก็ต ขับรถมาแค่สิบเก้ากิโลเมตรก็ถึงครับ จริงๆจุดที่จะยื่นไกลที่สุดก็คือตรงนี้นะครับแหลม ที่อยู่ลึกออกไปอีก แต่เรา ไปลำบากครับ ค่อนข้างจะอันตรายตอนนี้ก็มีคนอยู่ เยอะเหมือนกันนะครับ ที่สามารถลงไปข้างล่างได้ ตอนนี้ก็มีเรือนักท่องเที่ยวนะครับ พยายามที่จะมาอยู่จุดนี้ เพื่อจะชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพของเรานะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา เจ็ดนาทีนะครับดวงอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้าณแหลมพรหมเทพจังหวัด ภูเก็ตของเรานะครับ วันนี้โชคไม่ดีที่มีเมฆมาบังนะครับก็เลยมองไม่เห็น ดวงอาทิตย์กระทบกับผืนน้ำนะครับแต่ก็ยังเห็นภาพที่สวยงามอยู่ แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นดินแดนของประเทศไทยที่อยู่ตะวันตกสุดนะครับของ พื้นที่ที่เป็นดินแดนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ที่ที่ดวงอาทิตย์ตก สุดท้ายของแต่ละวันนะครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ